โอเค น่าใช้ได้แล้วล่ะนะ หยุด นะ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอที่ผมจะมาชวนคุยเรื่องข่าวใหญ่ของ Xbox ครับผม เอ่อ เมื่อสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย โลกของวงการวิดีโอเกมเนี่ย สายตาจับจ้องไปที่เครื่อง Nintendo Switch นะครับ โดยที่ มีข่าวใหญ่จากทางค่าย Microsoft Xbox มาเหมือนกัน แต่มันก็ผ่านหูผ่านตาหลายๆคนไปโดยที่ไม่ได้สนใจ ซึ่งมัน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  มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะฮะ ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะฮะ <laughs> ก็คือว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเย็นนะ วันที่ผมอัดเนี่ยนะ ผมมี มี error technical error นิดหน่อยก็คือโปรแกรมอัดตัวใหม่ของผมเนี่ย ปุ่ม stream กับปุ่มอัดเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน แล้วผม เหมือนกับเพิ่งหัดใช้ มันก็เลยกดผิดนะฮะ ไปกดสตรีมมิ่งแทนที่จะเป็นกดอัด คือตัวนั้นก็จะเป็นวิดีโอที่ผมตั้งใจจะเอาไป edit ต่อ แต่ปรากฏว่ามันดันไปเผลออัพโหลดเรียบร้อยเข้าช่อง YouTube ผมก็เลยลบมันทิ้งไปนะ อันนี้ต้องขอโทษทุกคนที่ได้ดูไปก่อนล่วงหน้า น่าจะประมาณ สองร้อย วิวนะที่ผมเห็นต้องขออภัยด้วยนะ ที่ผมลบทิ้งไปนะ เพราะผมรู้สึกว่า setting อะไรต่างๆยังไม่เรียบร้อยแล้วผมพูด ติดขัดเยอะด้วยนะ ก็ขออภัยนะฮะ เดี๋ยววันนี้อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะพยายามเรียบเรียงขึ้นให้ดีกว่าเดิมนะ คือผมเป็นคนที่ถนัดทำแต่คอนเทนต์นะ คือไม่มีความเข้าใจหรือไม่มีความรู้เรื่องการ ตัดต่อหรือการทำเทคนิคอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวิดีโอผมก็ค่อนข้างจะดิบๆ ก็คือมาเล่าให้ฟังแบบนี้แหละ ก็ ไว้ว่ากันนะฮะ จะพยายามปรับปรุง <laughs> ให้มันดีขึ้นนะฮะ โอเค พูดถึงข่าวใหญ่ที่ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันที่ Horizon Zero Dawn วางจำหน่ายพอดีอีกตายแล้ว Xbox คือด้วยความที่ว่า Sony เขาก็มี Horizon ที่เขาพยายามจะ Marketing พี อาร์ โปรโมทกันใหญ่โต อีกประมาณ สาม วันหลังจากนั้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม มีนาคมเป็นวันที่ Nintendo Switch จะออก เพราะฉะนั้นข่าวใหญ่มันก็จะไปอยู่กับ Nintendo อีก Xbox ช่วงนั้นก็เลยแห้ง เรื่องอะไรก็ไม่ค่อยจะมีนะ แต่เขาประกาศข่าวสำคัญออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นั่นก็คือการเปิดตัว Xbox Game Pass ครับ Xbox Game Pass คืออะไร มันคือบริการเช่าเกมแบบดิจิตอลนะฮะ สำหรับต่างประเทศเนี่ย มันจะมีร้านแม้กระทั่งร้านแฟรนไชส์ใหญ่ของเขาเนี่ย เขาก็จะรับซื้อเกม มือสองนะครับ แล้วก็จะมีพวกร้านรองๆลงไปที่มีให้เช่าแผ่นเกมด้วยก็จะเจ็ดวันเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่กันอีกที แต่ว่าอย่างอย่างบ้านเราเนี่ยใกล้เคียงกับการเช่าแผ่นที่สุดก็คือการซื้อแผ่นมือสองซึ่งน่าจะหาได้ตามร้านขายเครื่องเกมทั่วไปนะครับ ทีนี้ว่าตัวการให้บริการของ Xbox Game Pass เนี่ย เงื่อนไขมันมีอยู่ว่า ผู้เล่นชำระค่าบริการเดือนละ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือตีซะว่ากลมๆ สิบ เหรียญแล้วกันนะครับผม สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วคุณจะสามารถใช้เกม ของ Xbox ในเวอร์ชันดาวน์โหลด ได้หมดเลยทั้ง ตั้งแต่สมัย สามหกศูนย์ ไปจนถึง Xbox One นะครับผมเขาจะมีเกมให้เลือกเป็น library แบบเหมือนกับเป็นก้อนใหญ่ๆ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เกมนะครับ ใน หนึ่งร้อย เกมเนี่ยคุณเลือกเล่นไปเลยบุฟเฟ่ภายใน หนึ่ง เดือนที่คุณจ่ายค่าบริการ คุณจะเล่นกี่เกมก็ได้ โหลดมาเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็เล่นซะให้พอใจได้ trophy อะไรเรียบร้อยทุกอย่าง อ่าจุดเด่นของมันก็คือ หนึ่ง เป็นบริการเช่าเกมเดือนละ เก้า เก้าจุดเก้าเก้า หรือ สิบ เหรียญ สอง เกมที่รองรับนะครับก็คือทั้ง Xbox สามหกศูนย์ แล้วก็ Xbox One เขายกตัวอย่างเกมที่จะมีมาใน ช่วงแรกนะครับผม ก็จะมี Halo ไฟว์ Guardian นะครับ Payday ทู เอ็น บี เอ ทู เค สิบหก เกมบาร์นะครับ แล้วก็ Soul Calibur สอง อันนี้เป็นตัวอย่าง สี่ เกมจาก ร้อย เกมที่เขาจะ ให้บริการ เเขาบอกว่าจะมีเป็นร้อยนะมันอาจจะไม่ใช่ร้อยเป๊ะๆมันอาจจะมากกว่านั้น แล้วก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกเดือนนะครับ เดือนนี้มีร้อยเกมนี้เดือนหน้าเกมอาจจะหายไป ห้าสิบ แล้วมีอีก ห้าสิบ มาใหม่ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ต่อไปนะข้อสังเกตข้อที่สาม มันเป็นการให้บริการแบบโหลดลงมาในเก็บไว้ในตัวเครื่องเลย ตรงจุดนี้เนี่ยการมันมีข้อที่ผมต้องการที่จะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าบริการแบบนี้ PlayStation ทำแล้วทำมาก่อนเป็นปี นั่นคือ PlayStation Now ซึ่งมันเป็นบริการที่ห่วยแตกมาก เพราะมันใช้การสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าโหลดเกม จากเซิร์ฟเวอร์มาเก็บไว้ที่เครื่องอ่าเพราะว่าเกมที่มีให้บริการเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะมีเป็นเกม PlayStation สาม นะครับทำให้บริการนี้สามารถทำให้เล่นเกม Play สาม บนเครื่อง Play สี่ ได้ แล้วก็ โซนี่เหมือนกับตั้งใจให้มันเป็นตอบโจทย์ backward compatibility คือการที่คุณมีเครื่อง Play สี่ แล้วคุณสามารถเล่นเกมเก่าๆย้อนหลังได้ใช้วิธีเช่าเอา ซึ่งมันห่วยแตกมากมันมันมันมีข้อเสียหลายอย่างหนึ่ง PlayStation Now ให้บริการในสนนราคาเดือนละ ยี่สิบ เหรียญนะครับผม เดือนหนึ่งมันแพงกว่า สอง ก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการใช้วิธีการโหลดเก็บไว้ในเครื่องแต่มันเป็นการ stream หมายความว่าทุกอย่างประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วเราส่งข้อมูลโดย Input ของเราส่งข้อมูลไปแล้วส่งเซิร์ฟเวอร์ส่งกลับมาเป็นแสดงผลภาพ มันมีปัญหาเรื่อง latency มากๆ ก็คือการ lag การไม่ตอบสนองที่รวดเร็วพอ โดยเฉพาะอย่างพวกเกม fighting นี่หรือว่า shooting นี่มันต้องมีการตัดสินแพ้ชนะกันในเสี้ยววินาทีอะไรแบบนี้ PlayStation Now มีปัญหามาก แม้จะให้บริการแค่ใน บางภูมิภาคเท่านั้น ซึ่งเขาเน็ตแรงกว่าเราแน่นอนนะครับ เมืองไทยไม่มีให้บริการ แล้วเน็ตอย่างบ้านเราถ้ามีให้บริการคนไม่ด่าจมหู แค่ฝนตกเน็ตก็ตกแล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาให้บริการในภูมิภาคบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นข้อที่สอง อ่าที่ที่ที่ตัว Xbox Game Pass เนี่ยมันดีกว่า PlayStation Now นะครับผม เสร็จแล้วก็ ข้อต่อไปก็คือหลังจากที่เช่าเล่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณถูกใจตัวเกมตัวนั้น หรือแม้กระทั่ง ดี แอล ซี ของมัน Season Pass ของมัน คุณจะสามารถซื้อเกมนั้นเก็บไว้ได้ตลอดไปเลยในในโดยมีส่วนลดนะครับผมทั้งตัวเกมเต็มและ Season Pass ซึ่งมันเป็นบริการที่เอื้อต่อการที่ลูกค้าเช่าแล้วลองเล่นแล้วชอบแล้วซื้อเก็บไว้นะครับ เกมเก่าๆมัน เอามาขายแบบราคาเต็มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือทิ้งไว้เฉยๆมันก็ ไม่มีประโยชน์แล้วสู้เอามาให้เขาลองเล่นแล้วถ้าเขาถูกใจแล้วซื้อเก็บไว้น่าจะดีกว่านะ ผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับของตัว บริการตัวนี้ของ Microsoft และ Xbox คือถ้าว่ากันตรงๆ เราต้องยอมรับว่า Xbox One ทำยอดขายสู้เครื่อง PlayStation สี่ ในยุคนี้ไม่ได้เลย เจนนี้แทบจะเรียกว่าจบแล้วสำหรับ Microsoft และ Xbox พวกเขาต้องการจุดเปลี่ยนครับ และจุดเปลี่ยนอย่างแรกที่เห็นเด่นชัดเจนก็คือ Xbox Scorpio นะครับผม เครื่องใหม่ที่เขากำลังจะวางเอ่อเหมือนกับเปิดตัว แล้วก็เขาสัญญาว่าจะวางจำหน่ายปลายปี สองพันสิบเจ็ด บางคนมองว่าเครื่อง Xbox One เอ้ย Xbox Scorpio เนี่ยเป็นแค่ตัวอัปเกรดของ Xbox One เหมือนกับที่ PlayStation สี่ Pro เนี่ย พี เอส สี่ Pro เนี่ยเป็นตัวอัปเกรดของ PlayStation สี่ ธรรมดา ผมมองว่ามันไม่ใช่ครับ เขาจำเป็นต้องพูดแบบนั้น เพราะถ้าเขาไม่บอกว่า Scorpio เป็นตัวอัปเกรดของ Xbox One ผมว่าลูกค้า Xbox น่าจะน่าจะโมโหกัน น่าจะเหมือนกับแบบว่าถ้า Sony บอกว่า คือเครื่องเครื่องเครื่อง พี เอส สี่ หรือ Xbox One มันเพิ่งอยู่ในตลาดไม่นาน ไม่กี่ปีประมาณ สาม ปี แล้วเขาจะออกเครื่องใหม่แล้วเนี่ย คนเดือดแน่นอนครับทำไมฉันเพิ่งซื้อคอนโซล มันควรจะอยู่กับฉัน เจ็ดแปด ปีสบายๆทำไมคุณถึงมาออกเครื่องใหม่ อันนี้เขาก็เลยต้องมีการเลี่ยงคำแล้วก็บอกอธิบายไปว่า Scorpio มันเป็นแค่ตัวอัปเกรดนะครับผม แต่จริงๆผมมองว่านี่คือเจนใหม่ของ Microsoft และ Xbox แล้ว เขาต้องการ เริ่มต้นใหม่ โดยการออกคอนโซลเครื่องใหม่ ซึ่งมีความแรงมากกว่านี่เขาข่มมานานแล้วว่า Scorpio จะแรงกว่า พี เอส สี่ หลายเท่า น่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจำไม่ผิด ตัวเลข หกจุดห้า teraflop หรืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่ใช่สายเทคโนโลยีเทคโนโลยี ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมันจะแปลความหมายว่าอะไร ก็คือตามข่าวบอกว่ามันจะแรงกว่า พี เอส สี่ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ นี่คือจุดเปลี่ยนข้อที่หนึ่งที่ Microsoft ต้องการ จุดเปลี่ยนข้อที่สองก็คือเจ้าตัว Xbox Game Pass นี่แหละครับ เพราะถ้ามีแฟนๆ Xbox ที่พร้อมยินดีที่จะซื้อเจ้าตัว Scorpio มา Exclusive อาจจะยังไม่มี หรืออาจจะมีนะเขาอาจจะมีเก็บไว้ซุ่มอยู่ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าช่วงแรกมันยังไม่มีเกม เหมือนกับการ ออกคอนโซลรุ่นใหม่อ่ะ มันก็ต้องมีเกมออกใหม่ออกมา ถ้าออก Scorpio มาแล้ว เกมที่ จะแสดงผลโดดเด่นกว่า Xbox ธรรมดาอยู่ที่ไหน คนอาจจะยังตามหาอาจจะยังมองอาจจะยังไม่เจอมันจะไม่มีความต่างเลยครับ ทีนี้ว่าตัว Xbox Game Pass เนี่ยมันช่วยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้รอยต่อทำให้การรอเกมเกมนั้นเนี่ยมัน มัน มันผ่านไปง่ายขึ้น คนซื้อ Scorpio คนไม่ต้องซื้อเกมใหม่เล่นเกมของ Xbox One ที่คุณซื้อไว้แล้วแบบดาวน์โหลดหรือเป็นแผ่นก็ตามได้เลยทันที และประกอบกับ Xbox Game Pass เข้าไป จ่ายถูกมากนะ เดือนหนึ่งสามร้อยห้าสิบ บาทถึงตี น่าจะไม่เกิน สามร้อยแปดสิบ หรือ สี่ร้อย บาท คุณมีเกมเล่นเป็นร้อยเกม แล้วเปลี่ยนได้เรื่อยๆ เล่นแบบบุฟเฟ่ถ้าสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด อาจจะซื้อเครื่องได้อย่างเดียว แล้วมีเงินเหลือไม่มากพอที่จะซื้อเกมหรืออะไรแบบนี้ เช่าเกมดิจิตอล work เลยนะฮะ คือเขามันตอบโจทย์สำหรับคนที่งบประมาณไม่สูง เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผม มองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ Xbox และไม่เพียงเท่านั้น มันยังทำให้ Sony ต้องมา มองนโยบายของตัวเองแล้วครับ PlayStation Now มันล้มเหลวครับ เขาต้องเปลี่ยนเขาต้องแก้ไขอะไรสักอย่าง เพราะ Xbox ออกบริการที่ดีกว่าออกมาแล้วนะครับผม นี่แหละครับผมถึงบอกว่าการแข่งขันในตลาดยิ่งมีมาก คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกเรานะครับผม เราควรที่จะ เอ่อ ผมมีความคาดหวังให้ Xbox ประสบความสำเร็จ ผมมีความคาดหวังให้ Nintendo ประสบความสำเร็จแม้ตัวเองจะเป็นแฟน Sony ก็ตาม เพราะยิ่งค่ายต่างๆทำดีเท่าไหร่ ค่ายที่เรารักก็จะต้องยิ่งพัฒนาตัวเองมากขึ้น เพราะมันมีตัวเปรียบเทียบนะครับ ข้อต่อไปก็คือบริการนี้มีโอกาสที่จะทำลายธุรกิจแผ่นเกมมือสอง ในต่างประเทศอาจจะมีโอกาสมากกว่าในบ้านเรานะฮะพอสมควรเพราะว่า Sony และ PlayStation สี่ ยังไม่มีบริการอะไรแบบนี้ แล้ว PlayStation Now มันก็ห่วยเกินไปที่จะมาทำอะไรได้ คือทาง Developer เนี่ย มอง เอ่อธุรกิจแผ่นมือสองเนี่ยเป็นอันตรายเป็นตัวขัดลาภขัดผลประโยชน์ของเขามานานแล้ว คือแทนที่จะทำเกมใหม่ขึ้นมา แล้วมีลูกค้ายินดีที่จะสนับสนุนซื้อเกมของเขา แต่กลายเป็นว่ามีลูกค้ามารอซื้อแผ่นมือสอง ซึ่งเงินมันไม่ได้เข้าไปทางตัว develop นะครับ มันไปเข้าร้านค้าแทนนะฮะ ซึ่งประเด็นนี้ถกเถียงกันมีมีมีเรื่องให้ถกเถียงกันได้เยอะอย่างส่วนตัวผมผมมองว่ามันไม่จริง เพราะว่าเอ่อเกม ที่เขาเอามา turn เขาเอามาซื้อขายแผ่นมือสอง คนที่มีโอกาสที่จะเอาแผ่นมือสองมาซื้อขาย ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอาเงินก้อนนั้นนั่นแหละไปซื้อเกมใหม่ เพียงแต่ว่า คุณจะต้องทำเกมให้มันจูงใจเขามากพอ ทำเกมให้มันดูดีมากพอที่เขาจะ turn เกมได้เงินสดมาแล้วมาซื้อเกมของคุณ ไม่ใช่ไปซื้อเกมของคนอื่น จริงอยู่ว่าถ้า ถ้าโมเดลธุรกิจแบบนี้คือหมายถึงการซื้อขายแผ่นมือสองมันไม่มีเสียตั้งแต่แรก Developer น่าจะได้ เอ่อเงินจากเกมเยอะขึ้น แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาเดียวหรอกครับ มันยังมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นหนึ่งคุณภาพของเกม กระแสปากต่อปาก หรือแม้กระทั่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี YouTube มันมี Social Network ไง คือคนสามารถที่จะดูรีวิวก่อนได้ ดู Let's Play ก่อนได้ว่า เอ้ย เกมนี้มันหน้าตาเป็นยังไงประมาณไหนนะ ถ้าเกมของคุณไม่ดีพอ มันก็มีโอกาสที่เขาจะไม่เลือกซื้อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อ่ะ ตรงนี้เราอภิปรายกันได้เป็นอีกตอนหนึ่งแยกต่างหาก เพราะฉะนั้น ผม อุ้ย ต้องหลุดโฟกัส อ่ะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนจับตามองตัวบริการนี้ให้ดีครับ Xbox Game Pass ดูว่ามันจะเติบโตไปในนิ-ในทิศทางไหน และมันจะส่งผลอะไรกับวงการเกมโดยรวม น่าสนใจมาก และมันเป็นเรื่องที่ผมจะต้องติดตามต่อไปแน่นอน ก็วันนี้สรุปสั้นๆง่ายๆ อย่างรวดเร็วนะฮะสำหรับวิดีโอเกี่ยวกับ Xbox Game Pass นะครับ หวังว่าคงจะชอบกัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ